สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ในยุคที่เทคโนโลยีมันอยู่รอบตัวเราสักขนาดนี้เนี่ยคำถามสำคัญของคุณครูทุกคนก็น่าจะเป็น เราจะใช้เทคโนโลยีพวกนี้สอนนักเรียนยังไงให้มัน work ที่สุด วันนี้แหละครับ เราจะมาหาคำตอบกันด้วยเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ที่ชื่อว่า TPACK Model ครับ จริงไหมครับ คือหลาย ๆ โรงเรียนตอนนี้มีอุปกรณ์ไฮเทคเต็มไปหมดเลย ทั้งสมาร์ทบอร์ด แท็บเล็ต แต่เราใช้มันคุ้มค่าแล้วหรือยัง หรือว่ามันเป็นแค่ของประกอบฉากราคาแพง โดยเฉพาะหลังยุคที่เราต้องปรับตัวไปสอนออนไลน์กันเนี่ย ความท้าทายนี้มันยิ่งชัดเจนขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ
นี่แหละครับ คือโจทย์ใหญ่ของเราในฐานะครูยุคใหม่เลย มันไม่ใช่แค่เรื่องต้องใช้เทคโนโลยีนะครับ แต่คำถามที่สำคัญกว่าคือ จะใช้อย่างไร ให้การเรียนรู้มันดีขึ้นจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำให้ห้องเรียนดูทันสมัยขึ้นเท่านั้น
หัวใจของมันอยู่ตรงนี้เลยครับ การสอนที่มันเจ๋งจริง ๆ เนี่ยไม่ได้วัดกันที่ว่าเรามีเทคโนโลยีล่าสุดหรือเปล่า แต่มันวัดกันที่ว่าเราสามารถเอาเทคโนโลยีมาผสมผสานเข้ากับสิ่งที่เราจะสอน และวิธีที่เราจะสอนได้อย่างลงตัวและมีความหมายแค่ไหน นี่แหละครับคือประเด็น และนี่คือจุดที่พระเอกของเราจะบอกมาแล้วครับ TPAC Model ครับ มันคือกรอบความคิดที่จะเป็นเหมือนแผนที่นำทาง ช่วยเราแก้โจทย์สุดท้าทายข้อนี้ได้อย่างเป็นระบบเลยทีเดียวครับ
เอาละครับ มาดูหน้าตาของมันกันเลย นี่คือแผนภาพของ TPACK Model ดูเผินๆอาจจะเหมือนวงกลม 3 วงซ้อนกันธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วนี่คือแผนที่สู่การสอนที่สมบูรณ์แบบเลยนะ มันคือการรวมพลังของความรู้ 3 ด้านที่ครูทุกคนต้องมี เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ แกะดูกันทีละส่วนครับ
ลองนึกภาพตามนะครับว่าการสอนที่ยอดเยี่ยมเนี่ยมันก็เหมือนกับการทำอาหารจานเด็ดสักจานหนึ่งเลย เราต้องมีวัตถุดิบหลัก 3 อย่างนี้เป็นพื้นฐานที่ขาดไม่ได้เลย ซึ่งแต่ละอย่างก็สำคัญมากๆเลยครับ
อย่างแรกสุดเลย แน่นอนว่าเราต้องรู้ลึกรู้จริงในสิ่งที่เราจะสอนก่อน หรือที่เขาเรียกว่า content knowledge ตัวย่อก็คือ CK นี่คือคำถามว่าเราจะสอนอะไร ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ ประวัติศาสตร์ หรือวิทยาศาสตร์ ถ้าเนื้อหาเราไม่แน่นพอเนี่ย อย่างอื่นก็ไปต่อลำบากครับ นี่คือฐานที่มั่นคงที่สุดของเราเลย
ต่อมาแค่รู้เนื้อหาอย่างเดียวมันยังไม่พอครับ เราต้องมีศิลปะในการสอนด้วย หรือที่เรียกว่า pedagogical knowledge หรือ PK นี่คือคำถามว่าเราจะสอนอย่างไร จะใช้กิจกรรมแบบไหนดี จะบริหารจัดการชั้นเรียนยังไง แล้วจะวัดผลนักเรียนแบบไหนให้เขาได้ประโยชน์สูงสุด นี่คือศาสตร์และศิลป์ของความเป็นครูล้วนๆเลยครับ
และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยในยุคนี้ก็คือเครื่องมือของเราครับ Technological Knowledge หรือ TK ซึ่งก็คือคำถามที่ว่าเราจะสอนด้วยอะไร ตั้งแต่การใช้โปรแกรมง่ายๆ ไปจนถึงแอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มเจ๋งๆ ที่จะมาเป็นผู้ช่วยมือหนึ่งของเราในการสอนนั่นเอง
เอาละครับ ทีนี้ความสนุกที่แท้จริงมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือพื้นที่ที่วงกลมเหล่านี้มันมาซ้อนทับกัน ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อเราเอาเนื้อหาหรือ C มาเจอกับวิธีสอนหรือ P เราจะได้ PCK คือการรู้วิธีสอนที่เหมาะกับเนื้อหานั้นๆ แต่ถ้าเราเอาเทคโนโลยีหรือ T มาช่วยนำเสนอเนื้อหาหรือ C ที่อาจจะน่าเบื่อให้มันดูสนุกขึ้น นั่นคือ TCK และถ้าเราใช้เทคโนโลยีหรือ T มาอัปเกรดวิธีสอนหรือ P ของเราให้มันเจ๋งกว่าเดิม นั่นก็คือ TPK และจุดที่ทรงพลังที่สุดคือตรงกลางครับ TPACK คือจุดที่ทั้ง 3 อย่างนี้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างสมบูรณ์แบบ นี่แหละครับคือเป้าหมายสูงสุดของเรา
โอเค ทฤษฎีพอประมาณแล้ว ทีนี้เรามาดูของจริงกันดีกว่าครับ ว่าเราจะเอา TPACK Model เนี่ยไปใช้ในห้องเรียนของเราจริง ๆ ได้อย่างไรบ้าง
เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการประยุกต์ใช้กับ 3 รูปแบบการสอนยอดฮิตเลยนะครับ ให้เห็นภาพชัดๆ กันไปเลย ว่ามันเปลี่ยนการสอนธรรมดาธรรมดาของเราให้ไม่ธรรมดาได้ขนาดไหน
มาเริ่มที่การสอนแบบใช้ปัญหาเป็นฐานกันก่อนเลย ปกติเราอาจจะแค่เล่าสถานการณ์ให้นักเรียนฟังใช่ไหมครับ ลองเปลี่ยนใหม่ เปิดด้วยคลิปวิดีโอสั้นๆ ที่น่าตื่นเต้นดูสิครับ รับรองว่าดึงความสนใจได้ดีกว่าเยอะเลย จากนั้นก็โยนโจทย์ลงไปใน Google Classroom ให้เด็กๆ ระดมสมองกัน พอถึงตอนค้นคว้าก็ปล่อยให้เขาเต็มที่เลย จะหาข้อมูลออนไลน์หรือจะนัดสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญผ่าน video conference ก็ยังได้ สุดท้ายก็นำเสนอด้วยอินโฟกราฟิกเท่ๆผ่าน Zoom เห็นไหมครับว่าเทคโนโลยีเข้ามาอัปเกรดทุกขั้นตอนการเรียนรู้เลย
ต่อไปครับ การสอนแบบใช้โครงงานเป็นฐาน หรือ Project Based Learning ลองคิดดูนะครับ เราสามารถใช้ Facebook Group ให้นักเรียนโหวตเลือกหัวข้อที่เขาสนใจจริง ๆ ได้เลย จากนั้นก็ใช้ Trello หรือ Google Docs วางแผนและตามงานกันแบบ Real Time ไม่ต้องกลัวเลยว่าใครจะแอบอู้ ช่วงลงมือทำนี่ยิ่งสนุกใหญ่เลย ให้เขาใช้ Canva หรือ iMovie สร้างผลงานเจ๋งๆ ออกมาได้เลยครับ สุดท้าย การนำเสนอไม่จำเป็นต้องยืนหน้าชั้นอีกต่อไปแล้วทำเป็นเว็บไซต์หรือวิดีโอก็ได้ แล้วก็ใช้ Google Forms ให้เพื่อนๆ ช่วยกันประเมินผลงานได้อีก มันเจ๋งมากๆเลยนะครับ
และตัวอย่างสุดท้ายครับ การเรียนรู้แบบกรณีศึกษาหรือ Case Study แทนที่เราจะแจกกระดาษ ลองส่งกรณีศึกษาเป็นไฟล์ PDF หรือเป็นวิดีโอสั้นๆ ดูสิครับ จากนั้นก็ใช้ Padlet เป็นเหมือนกระดานความคิด ให้ทุกคนเข้ามาแปะไอเดียกันวิเคราะห์ประเด็นต่างๆ ได้พร้อมกันแบบออนไลน์ พอหาข้อมูลอ้างอิงเสร็จ ก็สรุปออกมาเป็น Google Slide แล้วก็มาถกกันสดๆ ผ่านโปรแกรมประชุมออนไลน์ วิธีนี้ทำให้ทุกคนมีส่วนร่วมได้ง่าย และทั่วถึงขึ้นเยอะเลยครับ
เห็นได้ชัดเลยใช่ไหมครับว่า TPACK Model เนี่ยไม่ใช่แค่การสอนให้เราใช้เทคโนโลยีเป็น แต่มันกำลังเปลี่ยนบทบาทของครูอย่างเรา ให้กลายเป็นนักออกแบบการเรียนรู้มืออาชีพครับ
และนี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีนะครับ ลองฟังเสียงจากคุณครูที่นำไปใช้จริงดู เขาพบว่าการใช้ AR หรือ Augmented Reality มาสอนวิชาเคมีที่ทั้งยากและเป็นนามธรรมมากๆ มันทำให้นักเรียนเห็นภาพและตื่นเต้นกับการเรียนขึ้นมาทันที นี่คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของ TPACK เลยครับ ที่เทคโนโลยี AR ถูกเลือกมาเพื่อแก้ปัญหาของเนื้อหา เคมีที่เข้าใจยาก และทำให้วิธีสอนได้ผลดีขึ้นมหาศาล
ดังนั้นจุดที่สำคัญที่สุดก็คือ TPACK สอนให้เรามองไกลกว่าการเลือกแอปครับ แต่มันคือการออกแบบประสบการณ์การเรียนรู้ทั้งหมด โดยมีเป้าหมายของนักเรียนเป็นที่ตั้ง
สุดท้ายนี้ผมอยากฝากคำถามนี้ไว้ให้ทุกท่านลองกลับไปคิดต่อนะครับ แทนที่เราจะถามว่าจะใช้แอปอะไรดี ลองเปลี่ยนมาถามตัวเองว่า เราจะออกแบบการเรียนรู้ที่ดีที่สุดสำหรับนักเรียนของเราในหัวข้อนี้ได้อย่างไร โดยมีเทคโนโลยีเป็นผู้ช่วยที่รู้ใจ นี่แหละครับคือหัวใจของการเป็นครูนักออกแบบในยุคดิจิทัลอย่างแท้จริง ขอบคุณมากครับ